สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับผม หลังจากที่ อี พี แล้วเราทำฟาร์มมนุษย์กันไปครึ่งๆกลางๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ฟาร์มมนุษย์ก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นี่คือฟาร์มมนุษย์ที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแห่โกเลมเกิดแล้วด้วยนะครับ ตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ ต้องมีชาวบ้านอย่างน้อย สิบ คนนะครับ และทุกคนทำงานนะครับ จริงๆมันไม่ต้องถึงทุกคนหรอกแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ เจ็ด คนทำงานก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็เอาเกินๆไปเลยนะครับ เผื่อไว้ไม่เสียหายนะ เผื่อไว้ไม่เสียหาย แล้วก็มีเตียง ยี่สิบ เตียงนะครับ ชาวบ้านทุกคนต้องครอบครองเตียงทุกคนนั่นเอง นั่นคือเงื่อนไขของ Bedrock นะครับ เอ่อ Bedrock ที่พี่อาร์มว่านี่ก็คือเวอร์ชั่นโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ คิดคิดซะอย่างนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าพี่อาร์มจะเล่นในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็น Windows ก็ตามทีนะครับ ให้คิดไปอย่างนั้นไปเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะทำฟาร์มเหล็กกันแล้วนะครับ เพราะว่าโกเลมได้เกิดขึ้นแล้ว โกเลมเนี่ยเราสามารถที่จะเอา lead นะครับ มาดึงเขาได้นะ จูงเป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้นะครับ และเราก็สามารถที่จะเอามาผูกได้นั่นเองแบบนี้ เป๊ะแบบนี้ครับ อ่าเขาก็จะไม่เดินไปไหนนะครับ ก็จะคอยเฝ้าบ้านเราอยู่แบบนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเอา lead เราออกมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็จะใช้คุณสมบัติข้อนี้นะครับ ในการทำฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับ นี่เราผูกกับโกเลมไว้ประมาณแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลาวาลนเขานะครับ ให้เขาตายนั่นเองนะ มันจะแลดูโหดร้ายไปหน่อย ทีนี้เดี๋ยวพี่อาร์มต้องการนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะไปเอาพวกไอ้นี่มาเพิ่มนะครับ กระจกมาเพิ่มนะครับ ต้องมี hopper และ chest ด้วยนะครับ อุ้ยต้นอ้อย โตขึ้นเยอะครับ ยังไม่ได้มาเก็บเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสเอาของไปเก็บด้วยเลยครับทำฟาร์มตั้งนานไม่ได้เอาของมาเก็บเลย เอา chest มา กระจกมาครับผม กระจกเหลืออีกไม่เยอะเหรอเนี่ย โห โห กระจกหมดละ เฮ้ย ว่าเผาไว้เยอะนะ อี บี แล้วเผาไว้เยอะนะครับ กระจกหมดแล้วเหรอเนี่ย นี่ไงกระจกเก็บอยู่ตรงนี้โถเก็บอยู่นอกบ้าน เราก็ลืมไป สิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมก็คือลาวาครับ เราต้องการลาวา เราต้องลงไปตักลาวาที่ข้างล่างนะครับ เอามาสักหนึ่งกระป๋องก็พอ ไปเก็บลาวาดีกว่าครับ ไม่ได้ลงเหมืองนี้มานานแล้วนะครับ ยังจำทางได้อยู่ไหมเนี่ย อันนี้ไงลงตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเทน้ำทิ้งดีกว่า อ่ะ เอามาสักสองถังครับ ทีนี้เราก็กลับไปข้างบนได้ครับ เราจะใช้ลาวาในการฆ่าเขานะครับ ฆ่าโกเลมนั่นเอง เหมืองข้างล่างนี่พี่อาร์มก็คงไม่ทำอะไรกับเขาแล้วนะ เพราะว่าทะลุปูโป่งพุนหมดแล้วครับ hopper เอาไปหมดนี่แหละ โอเค ทำป้ายครับ ทำป้ายโอ๊กไซด์อันนี้ อ่า ได้กี่อันเนี่ย ได้มาหกอัน โอเค พอดีเป๊ะเลยเนี่ยหกอันเนี่ย ทำรีเวอร์อันนึงครับ พออันนึงใช้แค่นี้ก็พอละ เอ้ารีเวอร์เรามีนี่ทำทำไมครับ โอเค ไม่เป็นไรทำมาก็ดี ซ้ายว่าไงครับ อ่ากระจกเอามาเพิ่มอีก แค่นี้ก็พอแล้วครับ เช้าพอดีได้เวลาทำเลยแล้วกันเนาะ ฟาร์มเหล็กของพี่อาร์มนะครับ จะไม่ได้เป็นฟาร์มเหล็กแบบ auto นะ auto ทำยากครับ พี่อาร์มทำไม่เป็นด้วย ก็เลยจะเป็น manual นะครับทำเป็นแบบเราเราดึงโกเลมมาฆ่าทีละตัวทีละตัวนะครับ ทำเป็นแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวพื้นที่แถบนี้เราต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์เพื่อให้มันโล่งๆ แล้วก็ วางวางกำแพงนั่นเอง โอเค เรามากำหนดจุดกันนิดนึงว่าจุดฆ่าโกเลมเราควรอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้คือสองเก้าสาม ข้างหน้าเราคือเท่าไหร่ ข้างหน้าคือสอง สามหนึ่ง สามหนึ่งสอง ก็คือห่างกันสิบเก้าบล็อกนะครับ ประมาณนี้กึ่งกลางอยู่ประมาณนี้ อ่า เลื่อนมาสักหน่อยประมาณนี้ ให้ชนกับคนนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็เราจะปักเสาแบบนี้ไว้ครับ มาไว้ประมาณตรงนี้ เหลือพื้นที่เดินสักสองปักตรงนี้ดีกว่า โอเค หน้าที่ของเสาตรงนี้ก็คือเราจะเอาโกเลมมาผูกไว้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มทำได้ครับ นี่คือฟาร์มเหล็กของเรานั่นเองนะครับ อ่ะแปะกระจกไว้ครับ โกเลมจะยืนอยู่ กับเราตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ว่าโกเลมเนี่ยเขาสามารถที่จะเดินไปได้ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเราแปะกระจกไว้ กันเขาออกนะครับ แล้วเราจะกำหนดจุดตกของโกเลมนั่นเอง ไปลากโกเลมมาก่อน มานี่ เออ เหมือนสัตว์เลี้ยงครับ เหมือนสัตว์เลี้ยง ดึงเข้ามาครับ ให้เขาเข้ามาในรั้วของเรา เสร็จแล้วผูกไว้ ปึ๊ก ดูว่าโกเลมจะเดินไปได้ถึงไหน ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วเขาจะเดินกลับ โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องขุดบ่อล่อเขาไว้ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ โอเค โกเลมไปได้ ขอบคุณมาก เผื่อไว้สักนิดนึงดีกว่าครับ ปึ๊ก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  อ่า ประมาณนี้ จุดตกของโกเลมจะอยู่ประมาณนี้ นึก นึกภาพออกกันแล้วใช่ไหมว่าพี่อาร์มจะทำยังไง ตรงนี้ก็จะมี piston นะครับ คอยเปิดปิดนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีวงจรนะครับ วงจรรีเวอร์นะครับ ที่ไว้ใช้คอยเปิดปิด piston พี่อาร์มก็จะอยู่ประมาณนี้ ปึ๊ก แล้วพอโกเลมเขาเดินมาแถวๆนี้ใช่ไหม เขาก็จะตกลงไปข้างล่างนะครับ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นั่นคือแผนของเรานะครับ โอ้ พี่อาร์มลืมไอ้นี่ว่ะ ลืมเอา piston มาครับ ต้องใช้ piston หกอันนะครับ เอามาครับ cobblestone เรามี redstone แล้ว เหล็กครับ เหล็กมี ยี่สิบ อัน โอเค สร้างได้อยู่มั้ง piston ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอละ ประมาณนี้ พอทำฟาร์มเหล็กเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่อาร์มก็คงต้องล้อมรั้วนะครับ แต่ตอนนี้ช่างมันก่อน เจ้า piston จะยืนอยู่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ วาง piston ลงไปครับ ปึกปึกปึกแบบนี้ ปึกปึกปึกแบบนี้ ข้างล่างนี้ก็ใส่เป็นดินไว้ดีกว่าครับ จะได้สวยๆ จะทำฟาร์มเหล็กทำไมต้องสวยครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องสวย อ่าแบบนี้ครับ วึบวึบทีนี้วาง redstone ปึ๊ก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  สวิตช์อยู่ตรงนี้ วางรีเวอร์ไปครับ เขาจะปิดแบบนี้นะครับ เราสามารถเดินผ่านได้ตามปกติ ตามอัธยาศัย อ่ะ เปิดออกมาแบบนี้ โอเค ทีนี้เราขุดลึกลงไปครับ สักประมาณสามบล็อกเหนือเจ้าใต้ใต้ใต้ piston นะครับ ประมาณนี้ โกเลมเขาจะสูงประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไม่ไม่เลย piston ขึ้นมา เขาก็จะตกอยู่ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้ทำระบบเก็บของตรงนี้ได้ครับ มาครับ และแน่นอนว่าผนังต้องสวยครับ พอดีวัตถุดิบเยอะครับ ก็เลยสามารถเอามาทำแบบนี้ได้ ปกติจะไม่ค่อยทำแบบนี้เพราะว่าเสียเวลา ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เก็บของแล้วนะครับ ทำแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ต่อเข้าไปอีกสักสี่คูณสี่ ตำแหน่งนี้ครับ เราจะวางเชสไว้แบบนี้ แล้วก็ ต่อเขาออกมาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็ ต่อเขาออกมาแบบนี้ ให้เราให้เราวางแล้วมีแล้วมีทางออกแบบนี้ครับ โอเค ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็อุดรูไว้ ไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ใครรู้ อ่า ประมาณนี้ครับ ทดลองโยนของนิดนึง หนึ่ง สอง ต้องมีสองอัน อ่า สองอันโอเคใช้ได้ บุผนังนี้ให้หมด ปึ๊ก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  ตรงนี้ทำเป็นกระจกดีกว่าเนาะ จะได้ มองเห็นเวลาโกเลมโดนฆ่านะครับ เราซาดิสครับ นอกจากเอาเขามาฆ่าแล้วเรายังต้องการมองเห็นเวลาเขาตายด้วย แปะกระจกไว้สักสองกระจกพอ ทำทางขึ้นดีกว่าครับ ตอนนี้เป็นทางขึ้นชั่วคราวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปทำ ladder นะครับ ladder ladder เป็นบันไดนั่นเอง ตอนนี้เอาประมาณนี้ไปก่อน เอาละครับ ทีนี้เรามาทำระบบ ฆ่าโกเลมกันดีกว่านะครับ ระบบฆ่าโกเลมครับ เราจะ เราจะให้ลาวาอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราจะวางแผ่นป้ายไว้นะครับ ป้ายโอ๊กไซด์ไว้ แบบนี้ เสร็จปุ๊บ บูตรงนี้แล้วไป วางลาวาข้างบนครับ วางลาวาตรงนี้ ปึ๊กได้ไหม ได้ครับ แล้วเราจะผ่านไปตรงนู้นยังไงครับ ต้องกระโดดนะครับ โอเค เสี่ยงตายนิดหน่อย ใช้ได้อยู่ เอาล่ะ เรามาลอง test ระบบฟาร์มเหล็กกันดีกว่านะครับ test ก่อน test ก่อน เพราะเดี๋ยวอุดรูตรงนี้ก่อน เดี๋ยว golem ตกลงไป สุดท้ายตรงนี้ต้องอุดรูหมดนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะไปเอาพวกสลง slab trapdoor มานะครับ golem ตัวไหนดี ตัวนั้นดีกว่า ตัวนั้นดีกว่า ยืนทำไมตรงนั้นวะเนี่ย มานี่เพื่อน ลงมา โอเคครับ เชื่อฟังคำสั่งเราดีมากครับ วิธีการทำฟาร์มเหล็กของพี่อาร์มนะครับ ก็คือเราจะไม่ เราจะไม่ยืนเฉยๆนะ เราจะไปลาก golem มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ผูกไว้แบบนี้ ปึ๊ก อ่า เสร็จปุ๊บเขาจะโดนดึงกลับมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็เปิดแบบนี้ เดี๋ยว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 เรารอก่อน อ่าแบบนี้ เอ้า เชอะ <laughs> พวกเดินผ่านไม่เฉยเลย อ๋อ เดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้อุดยังไม่ได้อุด พลาดพลาด พลาดพลาดครับพลาดครับ โอเค มานี่มานี่แกมานี่ อ่า นั่นแหละ มาอยู่ตรงนี้ เขาจะเดินมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราครับ หน้าที่เราคือเปิดแบบนี้ครับ เขาก็จะโดนไฟเผานะครับ แบบนี้นั่นเอง ฟาร์มเหล็กของพี่อาร์มเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูของกันดีกว่าว่าของได้ไหมนะครับ อันนี้ไงมาแล้วครับเหล็กห้าอันครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราเหล็กขาดนะครับ ส่วนโกเลมเขาก็จะเกิดเรื่อยๆนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ได้เวลาทำอย่างอื่นแล้วนะครับ อ่ะโต๊ะ craft มาครับ พี่อาร์มจะทำ trapdoor ก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว trapdoor trapdoor oak trapdoor มาปึ๊ก แล้วก็ทำ ladder ครับ แบบนี้ วาง ladder ลงไป กระโดดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็วาง ladder ปึ๊ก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  วาง trapdoor แบบนี้ อ่าโอเคครับ ใช้ได้ นั่นไง golem เกิดอีกละ เออ golem เกิดดีครับ ถ้าเราจะฆ่าเขาก็เหมือนเดิมครับ ดึงเข้ามาครับ ของขาดครับ เอาเหล็กมาหน่อย ช่วงนี้เหล็กขาด เพราะฉะนั้นฟาร์มพี่อาร์มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คนอื่นนี่เขายืนอยู่เฉยๆได้ แต่ของเราต้องลาก golem มา แล้วก็ฆ่าเขานะครับ สวบเข้าไปแบบนี้ครับ ปิดแล้วก็เดินหนีออกมาได้แบบนี้ ผลผลิตก็อยู่ที่ว่าโกเลมเราเกิดบ่อยแค่ไหนนะครับ อ่าเนี่ยแม้ได้มาอีกสามอันละ โอ้สุดยอด ผลผลิตแน่นอนมาก นี่ไงโกเลมเกิดละ โอ้เขาที่เกิดสองตัวเลยครับ มานี่เราผูกไว้ครับ แบบนี้ แล้วเขาก็จะร่วงลงไปแบบนี้นะครับผม อ่า แบบนี้ เขาก็จะโดนเผาแบบนี้ครับ เรามาดูการตายของโกเลมอยู่ข้างล่างนะครับ เราเป็นคนซาดิสครับผม ง่าเรียบร้อย ของมาไหม มาครับ สิบสอง อันแล้ว ทีนี้หน้าที่ของพี่อาร์มก็คือล้อมรั้วหมู่บ้านนี้ซะนะครับ ไม่ให้มีใครมาทำอันตรายที่นี่ได้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ เราจะไปทำฟาร์มอื่นกันต่อครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และการทำฟาร์มเหล็กแบบง่ายๆเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ นี่เริ่มล้อมรั้วแล้ว เดี๋ยวทำพื้นก่อนง่า ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม